ระบบแฟรนไชส์ปัจจุบันมีทั้งแบบเรียกเก็บและไม่เก็บค่า Royalty Fee ถ้าคุณเลือกแฟรนไชส์ที่มีการเก็บจะมีหลักเกณฑ์อย่างไรมาดูกัน หลักเกณฑ์การคิดค่า Royalty Fee ในธุรกิจแฟรนไชส์ การคิดค่า Royalty Fee หากคิดสูงอาจจะทำให้แฟรนไชส์ซีไม่สามารถอยู่รอดได้ ต้องดูที่ยอดขายของธุรกิจแฟรนไชส์ในแต่ละสาขาว่ามีมากน้อยแค่ไหน หากสาขาไหนขายได้น้อย แต่คิดแพงก็ทำให้แฟรนไชส์ซีขาดทุนได้ ถ้าคิดตามราคาตลาดทั่วไป คือประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์จากยอดขายรายเดือน แนวคิดค่า Royalty Fee หนึ่ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดรายรับ หรือจากผลกำไรของธุรกิจ สอง แบบอัตราคงที่หรือเหมาจ่าย ไม่ว่าแฟรนไชส์จะมีรายได้มากน้อยเท่าไหร่ สาม แบบผสมหรือแบบขั้นบันได ก็คือมีอัตราที่จำนวนหนึ่งไม่มากนัก เรียกว่าอัตราขั้นต่ำ และถ้าทำรายรับมากขึ้น ก็จะบวกตามเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้น สี่ คิดจากยอดสั่งซื้อสินค้าหรือคิดรายหัว โดยใจความสำคัญของหลัก Royalty Fee คือต้องให้ทั้งสองฝ่ายอยู่รอดด้วยกันนั่นเอง เพื่อสร้างความยุติธรรมให้กับทั้งสองฝ่าย ให้FRANZBIZช่วยดูแลธุรกิจแฟรนไชส์คุณ เริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปีเท่านั้น ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย